สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สามเบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินและเตาถลุงสำหรับทองคำแต่พระเจ้าทรงทดลองใจข้อนี้บอกว่าพระเจ้าจะลองใจมนุษย์จะทดสอบมนุษย์ด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยเหตุการณ์ต่างๆข้อนี้เปโตรพูดไว้ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่หกถึงเจ็ดบอกว่าในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งเพื่อทดสอบความเชื่อของพวกท่านอันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้จะเสื่อมสลายไปก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟเพราะว่าสิ่งนี้การทดสอบโดยความยากลำบากเนี้ยจะนำการสรรเสริญศักดิ์ศรีเกียรติมาให้กับท่านทั้งหลายโลหะที่มีค่ามันจะมีค่ามากขึ้นเมื่ออยู่ภายใต้ความร้อนแรงของเตาไฟที่เผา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 เพื่อขจัดความไม่บริสุทธิ์ออกไปจากตัวมันพระเจ้าทรงนำเราผู้เป็นประชากรของพระองค์ให้ไปพบกับความยากลำบากพระองค์อนุญาตให้ความยากลำบากบางอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อจะขจัดสิ่งที่เลวทรามสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่สกปรกออกไปจากชีวิตของเราโดยใช้เตาไฟนั่นแหละเพื่อจะชำระเราให้บริสุทธิ์โยบเป็นตัวอย่างชัดเจนของเรื่องนี้ก็คือว่าชีวิตของโยบใช่ไหมก็เป็นคนชอบธรรมอยู่แล้วแต่หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นนะโยบอัปเกรดชีวิตฝ่ายวิญญาณเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นคนที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงมีครั้งหนึ่งมีคนเขาก็ไปดูโรงงานหลอมเงินเขาก็จะเอาแร่เงินเนี่ยมาแล้วเข้าไปเตาไฟใส่ไฟร้อนมากๆร้อนมากๆร้อนมากๆพอร้อนมากๆเสร็จปุ๊บมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นคือว่ามันจะมีขี้แร่ตกไปแยกออกมามันถูกแยกด้วยความร้อนนะแล้วก็ไอ้เงินมันก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆโดยขี้แร่ออกไปเยอะๆแล้วคนที่ไปดูก็เลยถามว่าเออช่างครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินนี้เนี่ยมันใช้งานได้แล้วมันพร้อมที่เอาไปทำขันทำอุปกรณ์ดีๆต่างๆแล้วช่างก็บอกว่าอ๋อง่ายนิดเดียวครับก็แค่เราโผล่หน้าลงไปดูโผล่หน้าลงไปดูนะครับถ้าเราเห็นหน้าของเราอย่างชัดเจนมันก็แสดงว่าเงินนั้นบริสุทธิ์แล้วเพราะมันจะมีขี้แร่ลอยอยู่ใช่ไหมถ้าเงินนั้นอ่ะมันไม่มีขี้แร่อยู่มันจะสะท้อนหน้าของเราอย่างชัดเจนเป็นภาพเปรียบเทียบนะว่าเอ๊ะไอเตาเผาที่มาเผาชีวิตของเราเนี่ยเพื่อเอาความขี้เกียจขี้อิจฉาขี้เหนียวขี้โมโหขี้โม้ขี้งอนขี้น้อยใจสารพัดขี้เนี่ยออกไปจากชีวิตของเราเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเมื่อไหร่เราจะใช้การได้ง่ายนิดเดียวครับเมื่อมองแล้วเห็นหน้าพระเยซูในเงินนั้นเมื่อพระเยซูมามองดูโอ้เห็นหน้าพระองค์ในเงินนั้นก็คือว่าเมื่อชีวิตของเราเนี่ยสะท้อนลักษณะของพระเยซูให้คนปรากฏก็หวังว่าไอ้ความทุกข์ยากลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราจะไม่กลัวมันเราจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เพื่อจะเอาสารพัดขี้ออกไปจากชีวิตของเราเพื่อจะให้เราเป็นคนที่ใช้การได้มากยิ่งขึ้นความร้อนทำให้เงินและทองคำบริสุทธิ์ขึ้นฉันใดพระเจ้าก็ใช้เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเพื่อทำให้ชีวิตของเราพัฒนาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นฉันนั้น